หนึ่งความลับหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่อยากประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่อยากจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งคนนั้น วันนี้ครูดานี่มีหนึ่งความลับที่จะมาแบ่งปันให้กับคุณค่ะ นั่นก็คือ คุณจงลุกขึ้นมา เอาตัวเองออกมาสู่หน้ากล้องค่ะ เอาตัวเองออกมาสู่โลกออนไลน์ค่ะ เมื่อคุณเอาตัวเองออกมาสู่โลกออนไลน์แล้ว นั่นหมายความว่าคุณกำลังสร้างความจดจำให้กับผู้คนค่ะ ยิ่งคุณออกเอาตัวเองออกมาบ่อยๆ ซ้ำๆมากเท่าไหร่ คุณยิ่งสร้างความจดจำสร้างความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นมากขึ้นเท่านั้นค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนมากมายมหาศาลเขาเห็นคุณเขาจำคุณได้ แล้วเขาเชื่อมั่นในตัวคุณว่าอ้อคุณมีตัวตนจริงๆ นั่นแหละค่ะ คุณจะสามารถหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแบบง่ายๆ สบายๆ เพราะครูดานิทำสำเร็จมาแล้วค่ะ คุณก็สามารถทำสำเร็จได้เช่นกันนะคะ ลองเอาสูตรลับสูตรนี้ไปใช้ดูนะคะ ความลับความลับนี้นะคะ สามารถสร้างเงินสร้างทองให้กับคุณได้แบบง่ายๆ สบายๆเลย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ครูดานิมีสาระดีๆ มาแบ่งปันให้คุณถึงบ้านเลยนะคะ ใครเจอครูดานิชีวิตเปลี่ยนแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ